นำผลไม้นะคะ ไปไว้ที่ใต้สะพานนะคะ ที่ใต้สะพานที่เป็นซุ้มใต้สะพานแต่ก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปรับพ่อใหญ่ทองคำมาก่อนนะคะ ส่วนน้องขุนก็จะรออยู่ที่บ้าน ยังไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวเอาพ่อใหญ่มาส่งก่อนแล้วค่อยไปรับน้องขุนเพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาสองเชือกนะคะ เนื่องจากไม่มีใครช่วยดูข้างหลังนะคะ ไม่มีใครช่วยดูช้างข้างหลัง แล้วก็ ต้อง ก็เลยไปรับไปส่งเอาค่ะ เดี๋ยวควาญรักจะพาพ่อใหญ่ไปลงที่เราลงสับปะรดหรือเปล่า แล้วก็ให้พ่อใหญ่ดึงเข้า อันนี้อยู่บ้านทลาอยู่นะคะ แม่น้องหนึ่งคนแรกจ้า มอไซค์ไป ตอนนี้ก็มาถึงบ้านทลาแล้วค่ะ ออกมาจากช่องคำหมื่นมาต่อ ไม่แน่ใจว่าทีมงานเขาทำอะไรกันอยู่หรือยัง หรือว่าเขาจัดโต๊ะหรือยังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูไลน์ไม่ได้ดูอะไร เดี๋ยวจะไปจอด เอาพ่อใหญ่ลงไปก่อนเนาะ มอไซค์ค่ะ ตรงนี้เป็นที่เราลงสับปะรดนะคะ นี่นะคะ ที่เราแบ่งสับปะรดกัน โอ้นู่นค่ะ ทีมงาน เห็นอยู่ไกลๆกำลังล้างผลไม้ยังไม่เสร็จค่ะ
ล้าง
อยู่ไกลๆ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ลงรถก่อนนะคะ น้องขุนคงรอแล้วว่าพ่อใหญ่ไปไหนเนาะพ่อทำไมไม่ให้ขุนไปด้วย โอ้พ่อใหญ่ขึ้นรถมา เอาลงได้ไหมควาญรัก
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ควานแจ็คช่วย เดี๋ยวควาญรักเขาแข็งแรงค่ะ ดีใจที่น้องช้างจะได้อิ่มกันค่ะ
เอา
ดึงเบรกมือไว้แล้วใช่ไหม นะคะ ควาญรักก็ไปรับน้องขุนต่อเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวควานหญิงจะ
เอาควานหญิงให้คนลาวเยอะ เอาถอย
อ๋อ
มีสับไหนอยู่นี่ มาถอยมาเร็ว มาเลยถอย เออลีลาเออโอ้
รีบๆไปเลย สงสารลูกชาย
บัตรคิวครับไม่มีคนเฝ้าครับต้องบัตรคิว
ต้องตามคิวค่ะ
ให้พวกคนโสมาก่อนครับ
ก่อนแจ็คว่าให้ผู้อาวุโสมาก่อน
ถอย เออกินเถอะ
พ่อใหญ่เริ่มชินกับรถแล้วค่ะ
เดี๋ยวทำเรื่องอยู่ครับโครงการก็น่าจะรู้เรื่องครับ
ค่ะ
ทำเรื่องแล้ว
พ่อใหญ่น่าจะสงสัยว่า เอ๊ะพามาทำอะไร
นะครับ มา โอ้ยทำต้องกินผลไม้ตัวจริง ไม่ไปจับไอ้มันเลยเนาะ นี่ไปจับซอยเขา
ทานแฟนนะคะ สะออนงาค่ะงาใหญ่มากงาพ่อใหญ่ใหญ่มากค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอาควานหญิงเอาของก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน
อยากไปทำอยากไปทำ หลังยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อควาญรักเดี๋ยวควานหญิงเอากระเป๋าก่อนอันนี้โทรศัพท์เอาไว้ อุ๊ยควานโต้งจะเห็นควานโต้งไลฟ์สดเหมือนกัน
นะครับ
เดี๋ยวบอกควานโต้ง ปิดกระจกรถด้วยนะคะ เดี๋ยว จะจัดเสร็จง่ายไหมลูกของเยอะมากก็ช่วยๆกันค่ะ นู่นค่ะ นี่จ้าพี่พัดจำความรักไม่ได้เลยหรอไม่เกรงใจคุณ น้ำนี้ลงได้ไหมลงได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีมงานกันก่อนนะคะ วันนี้ได้เห็นครบทีมไหมนะครบเลยค่ะครบทีมเลย ให้ควาญรักเขาไปรับ น้องขุนคนเดียวค่ะ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่าพี่น้อง
ดูค่ะควานใจ
เราจะสู้ไปด้วยกันหรือเปล่า
กำลังล้างผลไม้แล้วก็จะช่วยจัดโต๊ะกันนะคะเย่เย่เพิ่งได้ทานไลฟ์กับเขาค่ะ คลิปนี้ก็จะช่วยกันจัด ผลไม้กันก่อนนะคะ นู่นนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มท่าทรายนะไอ้ซุ้มใต้สะพานไม่ใช่ซุ้มท่าทราย คุณพ่อไปแล้วค่ะ ควาญรักไปแล้วรีบไปรับลูกชายค่ะเดี๋ยวลูกชายงอนนะคะ อย่างนี้ค่ะทีมงานเราก็จะมี2กลุ่มนะคะ ก็ ช่วยกันล้างแล้วก็ขึ้นไปจัดบนโต๊ะนะคะ กำลังช่วยกันเข็นขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ทีมงานอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ทีมงานเรามีแต่ วัยรุ่นเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นซุ้มใต้สะพาน ผลไม้ก็ทยอยเอาไปล้างเรื่อยๆนะคะ ก็จะเหลืออยู่บางส่วน <laughs> เหลืออยู่บางส่วนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เผื่อบางที พี่เปิ้ลคุณแม่บอกว่าจะจัดเสร็จง่ายไหมน้องของเยอะ ช่วยกันค่ะแป๊บเดียวพี่เปิ้ลใช่ค่ะคุณแม่ของเยอะพี่ฟ้าจำความรักไม่ได้ใช่ไหมคะเขาไปตัดทรง ลงได้ หรือว่าเขาให้ลงหรือเปล่า วันนี้ได้เห็นครบทีม พอดีควานอ้วนพายภูผานะคะ ขอขึ้นพ่อใหญ่ทองคำนะคะ พี่ชุติมาเพิ่งทันไลฟ์สดใช่ไหมคะ พี่เปิ้ลได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆป้าๆแล้วลูกชาย กว่าจะได้ทานไม่มืดค่ำก่อนเหรอลูกต้องรอดูนะคะฝนจะตก <laughs> ฝนจะตกแล้วจ้า น่าจะไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าท้องฟ้าเปิดปลอดโปร่งดีค่ะ มีแบบนี้บ่อยๆก็ดีขอให้โชคดีจะได้แบบนี้อีกค่ะ เรา เดี๋ยวดูนะคะนี่ อันนี้ล้างเสร็จแล้วบอก อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะคะ บนรถนี้ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะจัดบนโต๊ะเลย โอ้บนเตียงเขาจัดบนเตียงนี้เลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ให้พ่อใหญ่ชิมหน่อยค่ะ
ผู้ชายมาแอบมาหยิบเลย
เราจะจัดแบบนี้แล้วก็เอาช้างมายืนนะคะ จัดบนเตียงนี้เลยค่ะ เรียงกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็รอตอนน้องขุนมาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันจัดก่อนนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ก็อยากเห็นภาพเด็กๆทานแล้วจ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยว เราจะรอสักครู่รอจัดโต๊ะจัดอะไรเรียบร้อยกลัวว่าฝนจะมาเดี๋ยวจะมืดจะค่ำให้ข้าวโพดผู้อาวุโส ก่อนเลยใช่ไหมคะ พ่อใหญ่เขามาชิม เดี๋ยวมาชิมก่อนเลยค่ะ
ปีตีโซโล่เลย
ดูค่ะ ควานอ้วนก็กำลังลองช้างควานแจ็คอยู่นะคะ จะสั่งให้พ่อใหญ่ยืนสองขานะคะ ยืนได้หรือเปล่า รอดูช้างกินผลไม้ค่ะพี่เกษาพี่เปิ้ลลมแรงมาก เดี๋ยวเราจัดเสร็จเราจะใส่ไม้ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะลมจะได้ไม่แรง เดี๋ยวก็คลิปนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดผลไม้ก่อนน้องขุนมายังคะคุณพ่อไปรับแล้วค่ะควาญรักไปรับแล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยจัดเพราะว่ากลัวฝนด้วยมันกลัวมันจะค่ำมันจะมืดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงใกล้ตัดใกล้เสร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ลมแรงมาก